สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มพวกเราจะมายกตัวอย่างคำศัพท์ของการศึกษาวิจัยนะคะ 1. การวิจัย Research 2. การศึกษา Study 3. ข้อเท็จจริง Fact 4. ระบบ System 5. แนวคิด Concept
6 วิเคราะห์ Analysis 7 สังเคราะห์ Synthesis 8 ปัญหา Problem 9 โจทย์วิจัย Research Problem 10 สมมติฐาน Hypothesis
11 ข้อมูลกำหนดเบื้องต้น Assumption 12 ข้อมูล Data 13 ตัวแปร Variable 14 สารสนเทศ Information 15 ข้อมูลเชิงปริมาณ Quantitative Data
16 ข้อมูลเชิงคุณภาพ Qualitative Data 17 การวิจัยเชิงปริมาณ Quantitative 18 การวิจัยเชิงคุณภาพ Qualitative 19 การวิจัยแบบมีส่วนร่วม Participatory Research 20 การสำรวจ Survey